สวัสดีครับรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ
สวัสดีครับพี่สื่อมวลชนทุกท่านครับผม
ครับผมบิ๊กแมตช์ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ใกล้เข้ามาแล้ว เครียดไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เครียดไม่อะไรเลยนะ
ครับผม
การเตรียมพร้อมของรถถังเป็นไงครับ
ก็เก็บตัวก็ถือว่าตั้งแต่ชกอเมริกานะครับก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่แต่บ้าน <laughs> เล่นกีฬาด้วยอย่างเงี้ยก็สะสมกันไปจนมาหนึ่งเดือนสุดท้ายก็มาฟิตซ้อมเต็มที่ครับ
อือหือ โดยสรุปแล้วนี่ซ้อมประมาณ
ก็ถ้าถ้าถ้าซ้อมก็ก็ซ้อมอยู่เรื่อยมาอยู่ค่ายตลอดครับไม่ได้ไปไหนเลยครับ
เดือนกว่า อ่าฮะ
ครับ
ของทางซุปเปอร์เล็กเขาซ้อมมาเดือนครึ่งนะ
ครับโอ้เขาเขาชนะการซ้อมแล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าเต็มร้อยละ
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้าเลยนะ
ที่ต้องหารอเล่นเก้าสิบเก้าครับใกล้ๆแล้วครับก็เดี๋ยวไม่กี่วันก็เดี๋ยวเหลือน้ำหนักอะไรนิดหน่อยก็น่าจะเต็มร้อยครับ
อ่าฮะ เราไม่เคยชกกับน้องเขามาก่อน ไม่ชกกับพี่เขา
ไม่ กับพี่เขา
ไม่เคยชกมาก่อน
ไม่เคยไม่เคยครับ
แต่เคยเห็นพี่เขาชกละ
เคยเห็นครับ
เป็นไงน่ากลัวไหม
ก็แน่นอนครับพี่เขาก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในรูปแบบมวยไทยทั้ง อ่าทั้งห้ายกกับวันแชมเปี้ยนชิพเขาก็สร้างฟอร์มมาดีโดยตลอดครับ
อือหือ ก็ถือว่าอันตรายว่ากันเถอะ
ใช่ครับผม
ในส่วนของรถถังทำการบ้านเยอะไหมในการไฟเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ผมการศึกษาน้อยด้วย
<laughs>
ผมอาศัยแก้ในบนเวทีเอา
อ่าฮะ
ใช่ครับ
คือไม่ไม่ไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ดูอะไรเขาเลย
ก็ดูผ่านๆได้ครับดูได้ครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาก็ต่อให้เขาดูคลิปผมหรือทุกคนดูคลิป ในไฟท์แต่ละไฟท์ของแต่ละคนเนี่ยแต่เวลาชกเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ผมอาจจะออกอีกแบบนึงเขาอาจจะออกอีกแบบเพราะฉะนั้นบนเวทีสำคัญสุดครับ
อือหือ ครั้งนี้นี่เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนของเรา
ครับผม
มวยไทยห้ายก
ครับ
ไม่ใช่สามยกนะ
ครับผม
หนักใจไหม ยกมันจะเพิ่มขึ้น จะวางแผนต่างจากเดิมไหม
ไม่ไม่หนักใจครับผมก็เหมือนเดิมครับก็โดยสไตล์ผมคิดว่าผมก็ห้ายกไม่หมดแน่นอนครับ
ห้ายกไม่หมด
ครับผม
จะหมดตั้งแต่ยกที่อะไรดี
ก็จะบีบไปเรื่อยครับถ้าพี่เขาเดินใส่ก็ก็ก็โอเคอยู่ครับ ก็ดีหน่อย
อ่าชอบคือชอบให้ชอบให้ปะทะเลย
ครับ
คิดว่าเกมไฟนี้นี่มันจะลงเอยด้วยกันน็อกเอาท์ไหม
น็อกเอาไหมอ่ะถ้าไม่ผมก็พี่เขาครับถ้ามีช่องโหว่หรือพลาดได้กันก็มีสิทธิ์ร่วงได้ครับเพราะว่านวมเล็กและอย่างอาวุธทั้งสองคนหนักทั้งคู่นะครับมันมันสามารถทำร่วงกันได้ครับ
อืมถึงตอนนี้ยังวิตกกังวลอะไรบ้าง
ตอนนี้ครับไม่ครับไม่ครับรอรอได้สิบล้านเลยเนี่ย
นี่ย
<laughs> รอไปเหยียบบนเวทีอย่างเดียวครับเนี่ย
ไฟต์นี้ไฟต์แรกเลยใช่ไหมครับที่เราจะได้ค่าตัวสิบล้าน
อ่า
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้พี่ ยิ่งกว่าอะไรต่ออะไรอีกครับ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ
ผมดีใจมากครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อเห็นบอกว่าเราซ้อมสองค่ายเลยทั้งลูกทรายกองดินแล้วก็จิตรเมืองนนท์เราแบ่งเวลายังไงครับ
ก็อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะอยู่ค่ายแฟนครับ
อืม
ใช่มาเรียนด้วยทางศาสนาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างละหมาดอะไรเงี้ยก็จะมาศึกษาที่นี่ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่นู่นวันไหนบ้างนะ
ก็จันทร์ถึงพฤหัสครับ
อ๋อไปจิตรเมืองนนท์
ใช่ครับผม
มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ทวนเชิงคู่
ก็ก็แน่นอนครับหนึ่งล้านเล็กครับที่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 จิมนนท์หนึ่งล้านเล็กครับเพราะว่าหนึ่งล้านเล็กมีป้องมีชิงแชมป์ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องไปขี่เรือเฮ้ย
แล้วที่เนี่ยที่ลูกชายกองดินนะครับ
ที่นี่ก็แน่นอนครับบางยามวยหมาแล้วก็บางรถน็อกดาวน์ครับ
เห็นบอกมีนักชกญี่ปุ่นมาด้วย
ใช่ครับก็นักชกญี่ปุ่นมาสองวันครับก็อัดสน่วมแล้วตอนนี้เมื่อวานก็ลงนวมไปประมาณ คนละแปดยก ใช่ครับ
การเจอกับซุปเปอร์เล็กเนี่ย ตั้งแต่เราชก ONE มาคิดว่าซุปเปอร์เล็กเป็นคู่ที่แข็งที่สุดแกร่งที่สุดเลยไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่ซุปเปอร์เล็กเขาเก่งแล้วก็แข็งที่สุดในรูปแบบมวยไทยครับผม
อืม เอ่อที่ผ่านมารถถังป้องกันแชมป์มาแล้วกี่ครั้งครับ
สี่หรือห้า ห้า
ครั้งนี้
เมียบอกมา
แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่มาชก
ใช่ครับ
ONE แชมเปี้ยนชิพ
ใช่ครับผมครับผม
ไฟนี้มันมีความยากง่ายยังไง กับไฟก่อนหน้านี้
ก็มันมันยากยากกว่าทุกไฟครับเพราะว่าเราเจอมวยไทยด้วยกันแล้วก็เขาก็เป็นถือว่าเป็นคนเก่งที่สุดนะครับในรูปแบบมวยไทยตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วครับ
คือมันมีก่อนหน้านี้เคยประกบเจอกันครั้งหนึ่งแต่รถถังถอน
ใช่ครับผม ครับผม
มันก็มีแฟนมวยพูดกันมาว่ารถถังกลัวหรือเปล่าแล้วอยากจะบอกแฟนมวยคนนั้นยังไงบ้าง
อ๋อ ไม่รู้ก็ส่วนมากเมียตอบแทนผมผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากมายครับ
เหรอ
ใช่ครับ
คือไม่กลัวอยู่แล้วระดับนี้
ใช่ครับผมผมส่วนมากผมจะแคร์ครอบครัวเป็นหลักครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
คือไฟนั้นก็คือไม่พร้อมจริงๆเลยต้องถอน
ใช่ไม่พร้อมครับผมผมคิดว่ารายการวันแชมเปี้ยนชิพจัดทุกครั้งเนี่ยมันเป็นรายการระดับโลก แล้วถ้าเราไม่สมบูรณ์จริงๆเต็มร้อยจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยาก ไปชกในรูปแบบไม่เต็มร้อยผมอยากชกในรูปแบบที่ผมเต็มร้อยแล้วก็แบบไม่ว่าแพ้ชนะแต่เกมวันนั้นจะต้องสนุกที่สุดเลยนะครับ
น้ำหนักมีปัญหาไหมครับไฟนี้ร้อยสามสิบห้าปอนด์
น้ำหนักไม่ไม่ครับไม่ครับไม่มีปัญหาครับ
เกินอยู่ประมาณกี่โลบอกได้ไหม
กินอิ่มนอนหลับครับ ตอนนี้เหรอตอนนี้ประมาณหกมั้งหรือไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่ค่อยได้เหยียบตาชั่งเท่าไหร่
คือประมาณทุกไฟก็ลดประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ทุกไฟก็ก็มีสิบก็มีครับ
อืมสิบโล
ครับ
ประมาณ
เพราะว่าวันนี้เป็นชิปมันชั่งก่อนวันหนึ่งแล้วครับ
อ่า
ใช่ครับ
อืมแต่ไม่ได้ไม่ได้มีกังวลเรื่องน้ำหนักแต่อย่างใด
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
อืม
แล้วแผนการชกเราน้อง เราพอจะบอกได้ไหมครับว่าจะชกแผนไหนครับ
นี่เป็น
จะเดินหรือว่าจะ
เป็นเทรนเนอร์สอนแท้ๆมาถามอีกนะเนี่ย
อ่าเป็นนักข่าวเขาไม่ได้เป็นเรื่องเป็นนักข่าว
อ๋อโอเคโอเค ถ้าลูกตามลูกเกมครับผมก็ต้องเดินบีบเข้าหาอยู่แล้วแต่ถ้าพี่เขาเดินก็เข้าทางเหมือนกันก็ถือว่าสนุกก็อยากหวังว่ามันต้องรอลุ้นบนเวทีว่าใครจะเป็นฝ่ายเดินผมก็ว่าน่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นผมน่าต้องเดิน
อืม
ครับผม
คือแฟนมวยก็คงจะต้องการแบบนี้
ใช่ครับผม
อยากเห็นซุปเปอร์หลักซุปเปอร์รถถังเดินบู
ใช่ครับ
อืม คือหลังจากจบไฟเนี่ย ถ้าเกิดเราชนะเป้าหมายต่อไป เราอยากจะปีนเวทขึ้นไปไหมฮะ
แน่นอนครับถ้าชนะไฟนี้ผมก็อยากไปท้าชิงเอ็กตี้ครับ
อืมร้อยสี่สิบห้าปอนด์
ครับผม ใช่ครับผม
มันใหญ่ไปไหมสำหรับเวทนี้
ใหญ่ไปไหมผมคิดว่า ความใหญ่ใช่ทุกคนอาจจะเป็นอุปสรรคแต่ส่วนมากผมไม่เคยได้เปรียบใครนะ
ก็เล็กกว่าเขาทุกไฟอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวประคองให้นะพี่
อ่าอ่าแต่ว่าก็ต้องผ่านไฟนี้ให้ได้ก่อน
ครับผมครับ
อืมอืม
อีกคำถามนึงน้อง
ครับ
ซุปเปอร์เล็กเนี่ยสถิติเขาโหดมากเลย
ครับพี่
สี่ร้อยกว่าไฟท์
ครับพี่
ไม่เคยใครกดเขาน็อกเลย
อ๋อครับ
พอรู้ไหม
ไม่ค่อยได้ไป
อยากเป็นคนแรกไหม
ก็อยากเป็นครับ ใช่อยากเป็นคนแรกที่เอาพี่เขาน็อกครับ
อืม
ใช่เพราะอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้อยากอ่าตรงที่ว่าไปลบสถิติพี่เขาผมแค่อยากได้โบนัสครับ
<laughs> ก็คือถ้าถ้าน็อกคือโบนัสชัวร์ๆนะ
ใช่ครับผม
อืม
ตื่นเต้นไหมครับมันคือมันเป็นไฟที่แฟนมวยรอคอยทั้งแฟนมวยชาวไทยแล้วก็แฟนมวยทั่วโลกเลย
ผมว่าคนดูตื่นเต้นมากกว่าผมนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นคู่ไวรัลมาก แล้วก็ทุกคนอยากให้อยากให้ชกกัน
ครับ
แล้วเมื่อมันถึงเวลาก็ได้ชกกัน ผมคิดว่ามันเป็นกำไรของท่านผู้ชมที่มาดูในวันนั้นครับ
คือก่อนหน้านี้รถถังสัมภาษณ์ว่าคือรถถังอ่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้เพราะคนไทยด้วยกัน
ใช่ครับ
อยากไปเจอต่างชาติก่อน
ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาประกบมาเจอกันเลยรู้สึกมันเร็วไปไหมเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเรา
สำหรับผมว่ามันมันเร็วไปมันมันมันไม่เร็วนะถ้าช้าไปผมก็ไม่ได้สิบล้านแต่มันก็โอเคแล้วครับ
อื
ใช่ครับ
ม ครับ
เมื่อวานซุปเปอร์เล็กฝากถึงเราว่าขึ้นเป็นเวทีใส่เต็มที่เลยเราอยากฝากอะไรถึงพี่เขาบ้าง
ครับ ก็เหมือนกันครับ ผมก็ชกให้สมศักดิ์ศรีครับก็ผมผมก็เชื่อว่าพี่เขาก็ต้องเต็มที่ครับ เราข้างล่างเราเป็นพี่น้องกัน หรือเป็นสนิทกันแค่ไหนอาชีพ เราต้องเจอกัน เราก็ต้องแลกกันเต็มที่ครับ
มีคุยกันไหมก่อนนั้นได้เห็นถ่ายรูปกอดคอ ล้อเล่นกัน
มีไปเตะบอลช่วงหนึ่งครับพอขึ้นรายการก็ไม่ค่อยได้คุยครับ
เออ
ใช่ครับ พอขึ้นรายการเดี๋ยวว่าจะทักไปอยู่ครับ
ครับผม ฝากถึงแฟนๆซะหน่อยฮะแฟนๆรถถังเยอะเลย
จบแล้วครับเนี่ย
ครับ
อ๋อโอเค
ยัง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
จะไปไหนแล้วปะโถ
อ๋อ ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านครับ ก็ฝากอ่า เอฟ ซี ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมดูนะครับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับ ก็ผมจะเจอซุปเล็กครับ ก็ผมจะต้องป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับสำหรับไฟต์นี้ครับ
เตรียมอาวุธอะไรเป็นพิเศษนะฮะนอกจากหมัดนอกจากเตะเราจะเห็นอาวุธเด็ดจากรถถังไหมในไฟนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งจู่ๆศอกผมก็ไปน็อกเขาบางทีผมก็ไม่รู้ตัวเองว่าผมจะจะเตรียมอะไรไปบ้างแต่รับรองว่าครบเครื่องครับผม
แล้วแต่จังหวะใช่ไหม มี รถมวยไทยเนี่ยก็ถือว่าต่อยมานานแล้วคิกบ็อกซิ่งอยากจะลองหน่อยไหม
ครับพี่ แน่นอนครับถ้าอ่าผ่านไฟต์นี้ไปได้ด้วยดี แล้วก็ทุกๆไฟต์ที่จะเจอครับ ผมก็ อยาก ได้คิกบ็อกซิ่งครับ อีกเส้นหนึ่ง
เอ็ม เอ็ม เอ ด้วย
ก็แต่ตอนไม่รู้ต้องถามเมียก่อน เพราะเมียไม่อยากให้ตายครับ
<laughs>
แต่ก็อยากอยากอยากลองครับ อยากชกครับ
อืมเราเคยไปลองมาแล้วกี่ยกนะ
ใช่ สองยก
สองยกเป็นไงบ้าง
เอ้ยยกเดียวแหละ ยก เอ็ม เอ็ม เอ เขา
เป็นไงบ้าง
ยกแรกมวยไทยอย่าไปนับเลย หลับสบายครับ
หลับสบาย
ครับพี่
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ครับ
เอาเอาไฟนี้ก่อน มีพี่ๆนักข่าวคนไหนอยากถาม
พี่ถามได้พี่ ข้างบนข้างหลังช่องไหนกันบ้างครับพี่
ตอนนี้แฟนกำชับเป็นพิเศษยังไงบ้างครับ
คำถามครับ
อะไรครับ
ไฟต์นี้ครับภรรยากำชับยังไงบ้างครับรถถัง
ภรรยาติวเข้มอะไรให้บ้าง
สิบล้านนะครับ อืม ไม่รู้อะไรเหมือนกัน อืม ต้องสู้
ภรรยาบอกแต่สิบล้านสิบล้าน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
อืมอีกคำถามน้องซุปเปอร์เล็กบอกว่า
ก็
ไม่สามารถเอารถถังลงได้ในการ ต่อยน็อกหรือว่าชนะน็อกกันเนี่ย
ครับ
เรื่องลูกขาเตะขาเนี่ยกังวลไหม แข้งเขาหนักเนี่ยมีเจาะยางเราเนี่ยกังวลไหม
อ๋อ ถ้าเรามีการป้องกันตัวที่ดี ผมคิดว่าไม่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 น่าจะกังวลอะไรมากมายครับ
อืมก็มุมมองของซุปเปอร์เล็กเลยซุปเปอร์เล็กบอกว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นมวยบู๊เราก็เป็นเป็นมวยที่เก็บอาวุธดีที่สุดเลย
นั่นแหละผมก็ไม่รู้ตัวครับผมจะบู๊หรือจะฝีมือ <laughs> จะออกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ ต้องเอาสถานการณ์บนเวทีครับ
อืม เราดูคลิปเขาหลายรอบไหม
ก็ ส่วนมากผมไม่ไม่ค่อยได้ดูครับ
อืม
เพราะอย่างหนึ่งผมจะดูเฉพาะฟอร์มที่เขาอยู่ใน ONE Championship จริงๆ ถ้าผมดูไฟท์ห้ายกอะแน่นอนผมสู้ไม่ได้หรอกครับ โดนเตะรอบเป้า <laughs> อะไรประมาณนั้น ผมก็ไม่อยากดูเพราะว่าผมเอาฟอร์มปัจจุบันมากกว่า เขาก็ยังมีจังหวะที่ช้าลงกว่าเมื่อก่อนเยอะ อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าการเคลื่อนไหวของเขาบางจังหวะเขาก็ช้า เราสามารถเข้าทำตรงไหนตรงไหนได้บ้างอย่างเงี้ยผมก็พยายามศึกษาตรงนั้นครับ
คิดว่าจุดอ่อนของเขาอยู่ตรงไหนบ้างฮะ
จุดอ่อนของเขาครับ ตอนนี้จุดอ่อนผมไม่รู้ว่าในรูปแบบ ONE Championship แต่ถ้ามวยห้ายกที่เขาเจอมาแน่นอนเขาเจอสไตล์ผมอย่างพรเสน่ห์เขาเจอมาแล้วเขาชนะผ่านฉลุย ทุกคนอย่างเสกสรรเนี่ยเขาเจอมาเขาชนะได้อย่างเงี้ยแต่ในรูปแบบ ONE Championship ผมไม่รู้ว่าเขาเจอสไตล์แบบผม หรือสไตล์แบบบู๊ดุดันหรือหนักที่มีอาวุธที่จะปิดบัญชีได้ตลอดเวลาเนี่ยเขาจะทนได้ไหมอะไรประมาณนั้นครับผม
แสดงว่าเราก็ทำการบ้านมาดีเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเขาก็พูดเองว่าเขาไม่เคยแพ้มวยบู๊เลยแพ้เฉพาะมวยฝีมือ
ครับก็
แสดงว่าเราก็ศึกษาเขามาดีเหมือนกัน
ก็ก็ก็ต้องศึกษาครับ ใช่ครับ
ไฟนี้จะเห็นรถถังยื่นคางให้ต่อยไหมฮะ
ไฟต์นี้อะครับ อืมยังจะดีอ่ะ <laughs> รอลุ้น
ไม่รู้
รอลุ้น
รอลุ้นครับ
ทีต่อทีคิดว่าเราทนเขาได้
ก็ก็น่าจะทนได้ครับ
แต่เขาจะทนเราได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ก็ต้องไปวัดกัน ใช่ครับ
<laughs>
ครับ
คิดว่าบนเกมบนเวทีจะออกมาในรูปแบบไหนครับน้อง
ครับผมก็อยากอ่า ใจสำคัญนะ ในเมื่อมันเกิดขึ้นสิบล้าน แล้วผมขึ้นไปเหยียบบนเวทีสิบล้าน ผมก็อยากคว้าโบนัสสักแสนเหรียญอีกอีกช็อตหนึ่งเนี่ย ถ้าทำได้ผมก็อยากทำอยากถ้าเขาพลาดผมก็ต้องเอาไว้ได้ครับ
รถถังยังมีไฟต่อยได้อีกนานไหมครับในวันแชมเปี้ยนชิพ
ไฟอะครับ นานนะครับ
อืม
ถ้าเมียไม่กระทืบผมตายก่อน ต่อยได้นานครับ
ปีนี้รถถังอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกเองครับ
อีกหลายปี
ใช่ครับพี่
อ่ะมีพี่คนไหนอยากถามอีกไหมฮะ
ถามได้ครับพี่ ที่มาสายถามอะไรไหมครับ
อ่าฝากถึงกองเชียร์อีกสักครั้งหนึ่งครับรถถังครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยอันนี้ก็ตั๋วหมดแล้วนะ ไปดูที่เวทีไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไร ทางช่องเจ็ด เปิดให้ทุกท่านรอเชียร์ตาม ทีวี อยากให้ทุกท่านมาชมกันก็สำหรับคู่นี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ผมคิดว่าทั้งสองคนผมกับพี่ซุปเล็กออกอาวุธเต็มที่แน่นอน ไม่สนว่าเราจะสนิทกันแค่ไหน อาชีพเราก็ต้องใส่กัน เขาอยากได้เข็มขัดจากผม ผมก็ต้องป้องกันแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ไว้ได้ครับผมผมอยากเป็นตำนานในวันแชมเปี้ยนชิพครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับพ่อหนุ่มสวัสดีครับ
ผมครับ